แกะการ์ดที่สั่งมานะคะ ที่เห็นกล่องเย็นแบบนี้เพราะว่าเราลอกสติกเกอร์ออกมาจะได้ความ ดูกันว่าได้อะไรบ้าง เอ้ย ก็จะพับกล่องเก็บแบบนี้เลยนะคะ ยังแบบ ตีกลับไปเลยไหมคะ สุดยอดมากค่ะ ชอบมากค่ะ